วันนี้พามาเยี่ยมบูธของโอเคโนะแล้วก็พี่ฟิล์มมีชื่อร้านหรือเปล่า
ค่ะ โอคเนะ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเอาดีๆ
ไม่มีค่ะมันเป็นมือสอง300 บาท
ต่อได้ไหมฮะ
50ก็ได้ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็นี่คือเกี๊ยวที่อร่อยที่สุดในโลกเจ้าของร้านก็ยังไม่มา product ก็ยังไม่มา
หรือขายดีจนหมดแล้ว
หรือว่าหมดไปแล้วรอบนึง
เดี๋ยวพาไปกดหอยปานีด้วย
ไปตานีเลย
เดี๋ยวไปกดหอยปานี
หอยปานี
หอยปานี น้อย
เลขาCamค่ะ
นี่ พี่ไม่รู้นะว่าอะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นงานที่พี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเท่าไหร่แต่ว่าเป็นตลาดที่มีเดี๋ยวพี่ช่วยถือดีกว่า เนี่ยฮะก็เป็น
โหนี่
ของขายอันนี้มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์มาแล้วหลายหลายชั่วคน
ค่ะ
ไม่มีใครไม่มีความยากจน
คนขยัน
คนขยันอยู่แล้วงานของเราตอนนี้เราก็ค่อนข้างจะตึงพอสมควรอย่างเมื่อวานเนี่ยไปอะไรนะชัยภูมิกันมา
2 วันที่แล้วก่อนโคราชก่อน
โคราชกันมาแล้ววันนี้ก็ไปถ่ายทำมีเพื่อนเมื่อพร้อมกันมา
ใช่
แต่ก็จะมีตลาดอะไรสักอย่างนะซึ่งมีบูธของวันนี้พามาเยี่ยมบูธของโอเคโนะ แล้วก็พี่ฟิล์มมีชื่อร้านหรือเปล่า
ค่ะ โอคเนะ
เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเอาดีๆ
ไม่มีค่ะมันเป็นมือสอง
มือสองก็ต้องตั้งแบบชื่อแบรนด์ให้มัน
เฮ้ยเรามี
โอนมีนิวยู
โอยู
ก็ดี
เป็นไง
คอนเซปต์ดีก็คือเหมือนเก่าที่อื่นมาใหม่ที่คุณ ใช่ไหมโอเค
ใช่ ตอนนี้นะคะ เราอ่ะบูธของเราค่อนข้างที่จะแบบสุดยอดมากมาแล้วค่ะ
ครับมันคือตลาดเขาชื่ออะไรนะ
บูธของผมอันนี้เทMarket ค่ะ
เทMarket แล้วก็
ใช่ค่ะ
พอดีวันนี้มาเยี่ยมเยียนบูธบ้านพี่เมืองน้องนะครับโอเคโนะนะครับซึ่ง
ใช่ค่ะ โอเคโนค่ะ
ในซีซั่นนี้ผมเองเนี่ยย้ำอีกทีนะครับว่าอยากจะจริงๆถ้าคุณอยากเปลี่ยนหมวกซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ดีของโอเคโนะ เพราะว่าเขามีหมวกจำหน่ายในราคา590 บาทนะครับ
และ ใส่เข้าไปแล้ว
โอเค ยาวผมกับเคเป็น reference เพราะว่าผมกระโหลกใหญ่หัวโตแต่เนี้ยถ้าเป็นไซส์พี่แท็บหรืออะไรเงี้ยปกติมีสองสีนะโอเคโนะ
วิงวอนคนขายได้ไหม
พี่แท็บ ลองให้เป็นแบบนั้นนะฮะมนุษย์ปกติเนี่ยก็จะสวยงามแบบนี้เป็นต้น
นี่ไซส์กะโหลกกะลา
ผม
แล้วก็วันนี้ผมจะมาช้อปปิ้งด้วยเพราะว่ามันมีกางเกงที่ผมเคย บอกกับทางผู้ประกอบการไปแล้วว่าสีที่ผมยังไม่มีแล้วเขาก็ยังไม่ยอมแบบ
ค่ะ ทำให้เหรอคะ
ทำมาให้ วันนี้จะมาซื้อกางเกงขาสั้นสีเทาครับเทาสวยมากนี่
นะคะ เฮ้ย
ผมมีสี น้ำตาลนี่มีแล้วดำ น้ำเงินนี่มีแล้วเดี๋ยวว่ากันนะแต่สีนี้สวยมากก็กระเป๋านี่น่าจะเป็นใบท้ายๆของล็อตละ ใบท้ายๆละหมดแล้วก็คือหมดร้านนี้เขาไม่ทำเพิ่มบ่อยอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมเสื้อที่คนทักเยอะที่สุด ในซีซั่นนี้นะครับ
ค่ะ
ตู้กดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง สีขาวหมดไปแล้วอยู่ที่ผมตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สีดำวันนี้ผมจะมาจัดด้วย
ค่ะ
ส่วนอ่ะทางนี้โอมียังไงฮะมันดูอีลุงตุงนางมาก
มันคือเสื้อมือสองค่ะซึ่งถ้าสมมติว่าหมดเทวันนี้เนี่ยมันอาจจะเหลือกลับบ้านน้อยมากๆนะคะก็
แต่ยังมีในรถอีกก้อนหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เอาลง
อย่าเพิ่งพูดไปสิยังมีที่บ้านอีกด้วยค่ะก็คือสามารถที่จะไปซื้อได้ที่
โอเค
IG On Me New You นะคะ
เหรอแล้วอย่างนี้แพงไหมอย่างนี้เท่าไหร่
อันนี้ 300แพงไหม
เดรส ต่อได้ไหม
โอเคเหลือ200ได้
ลดได้
ลดได้เลย
อ๋อก็มาคุยกันก่อนว่าเท่าไหร่อย่างแบบสเวตเตอร์
คุยก่อนได้เลยใช่ อันนี้300ค่ะอันนี้คือซื้อมาสำหรับขายเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยเป็นไง
อ๋อราคาดีก็แบบประมาณนี้
ราคาดีแล้วก็ข้างหลังมีอีกนะคะ
อ๋อมีพวกสูทพวกอะไรด้วยนะมีแบบว่าเฟี้ยวๆนะ
ใช่ สูตรขายแค่300เท่านั้นค่ะ
ไอ้ตัวนั้นน่าสนใจนะตัวลายมาลายพี่รู้สึกว่าพี่ใส่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย มันเหมือนเกิดมาเพื่อพี่เลยอะ
เนี่ยดี
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
พอปก
ได้อย่างเหลือเชื่อ
เฮ้ยแอม
ไม่ได้ครับ
มาลาย
ตอนแรกดูตอนแบบนี้ตอนที่แกะออกมาแบบเอ๊ะตัวนี้จะเป็นของใครนะ
300 บาท
ต่อได้ไหมฮะ
50ก็ได้ค่ะ
เท่าไหร่นะเหลือ 50
50
อันนี้พี่ไม่ต่อเลยแต่ว่าพี่ฝากซักด้วย
ได้
ก็350สักด้วย
300รวมซักเอาเปล่าเปิดบิน
เอา โอนเลยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวหนูเอา QR code ให้ค่ะ
300รวมซักนะ
มามันเคลมเลยว่ะ
ได้ค่ะ
นี่นะครับนี่ บินนะครับ 300แล้วก็บันทึกว่ารวมซัก
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งสลิปให้นะครับ
ขอให้พี่ว่านได้กลับคืน300เท่า
แต่พี่ตัวนี้พี่จะไปทำงานได้ประมาณ 30,000
งั้นขอโชว์ก่อนได้ไหมคะเผื่อขายได้แพงกว่านั้น
พี่ขายต่อ600ไป
เพราะว่าพี่ว่านสวมแล้ว
ก็เดี๋ยวอยู่แถวนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอร้านเขากำลังเริ่มตั้งเขาก็ตั้งประมาณ4 โมงอันนี้ประมาณ 4:20
อุ้ยคุณอันนี้คือเราเอาไว้โชว์ร้าน
เดี๋ยวตั้งพร้อมๆแล้วเดินไปเยี่ยมน้องเซนน้องบิว แล้วก็มีป๋า นัท นะเอาคนรู้จักกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย
ระวังไว้ที่สัตว์อยู่ตรงนี้
เจนรีวิว
ว่ากัน ตั้งร้านนะโ
คุณคะไม่เราไม่ได้ดีลกันแบบนี้ อันนี้
พี่ดิวแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วรู้หรือยัง
เดี๋ยว ในตลาดเทMarket ไหม กูได้รู้สึกว่าฝนมันตกใส่กูแปลกๆมีเกี๊ยวทอดที่อร่อยที่สุดนะครับในงานวันนี้ในตลาดนี้นะครับเป็นของ
ไอ้
น้องที่น่ารักทั้งสองคนนะครับ ก็คือชีบิวกับยายเซนนะครับ
อ่า
เขาบอกว่าเกี๊ยวทอดแล้วก็มีราดอะไรแซ่บๆของร้านนี้เนี่ยอร่อยสุดๆไปเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็นี่คือเกี๊ยวที่อร่อยที่สุดในโลกเกี๊ยวหมูทอดยำหมูไม่อวบเนี่ยไม่น่าเป็นหมู
ชุดละ69 บาทหนูคัดนะ
69 บาทเพราะพี่
หมูอวบทุกตัวเลย
ดูจาก TikTok หรืออะไรมาแล้ว ทอดปุ๊บแล้วก็เชิญชวนแล้วก็กัดโชว์ก้วม ป้อนให้เพื่อนก้วม เอามาสัก3 ชุดสิ
เฮ้ย
เอาเผ็ดปกติไหมคะ
เผ็ดปกติเลยครับ
ได้เลย
พิเศษชูรส
10
โอ้ย
โอ้โหถูกใจเลยนะ
ถูกใจเลยเพราะว่า
ในช่วงกูรักชูรส
ชอบชูรสมาก
3 บาท เอามา
น้ำลายสอเลยอ่ะ
เออน้ำลายไหลลงมาเลยอ่ะ
กินหน่อยค่ะ
ปกติเนี่ย ผมจะไม่ค่อยกินเผ็ดแต่ว่า
ได้โอเค
เคยได้ยินหลายทีแล้วว่าบิวทำอาหารอร่อยมาก
อ่า
ใช่
ดูไหมสังเกตเร็วๆนะเซน
ไม่ทำ
เป็นตัวห่อ
<laughs> แต่เขาห่อเก่งนะห่อได้สุดๆเลย
น้องเซนเนี่ยก็คือเป็นแบบครัวร้อนไปเลย
หัวร้อน
ครัวร้อน
อยู่ข้างเตา
ไม่ได้
ส่วน head chef ก็จะเป็นคนนี้
อ๋อโอเค
หรือว่านั้นเผ็ดแล้ว
ไงคะ
เป็นไง
โอ้อร่อยว่ะ
อุ้ย
อร่อยมากเลยอ่ะ ลองนะ
เกี๊ยวหมูอวบนะคะ
ไหนอ่ะอ๋อมีที่ร้านด้วยเหรอ
เกี๊ยวหมูอวบ
เดี๋ยวหมู พวกหนูวาดเองนะ
คือชื่อ
อวบทอด
เป็นประโยคที่ดูอีลุงตุงนางเหมือนกันแต่ว่าโอเคก็ตรงกับ product เขา เกี๊ยวหมูเนี่ยข้างในมันดูอวบ แล้วก็ทอดด้วยแล้ว
ได้นะคะอร่อยมาก
อืม
ก็ยำ อ๋อ
ให้ครบทุกอย่าง
นี่ขายดี ขายดีจัด
สวัสดีครับ
เออ
คือเจ้าของร้านก็ยังไม่มา product ก็ยังไม่มา
หรือขายดีจนหมดแล้วหรือเปล่า
หรือว่าหมดไปแล้วรอบนึงหรือไง เพิ่งเริ่ม รถเสีย รถเสียนี่ทิวเข้าใจรถเสียยังไง
เมียหาย
เมียอยู่ไงรถเสียเมียอยู่
เมียอยู่แต่แฟนหายชื่ออะไรนะนัดมาไก่
นัดมาไก่
นัดมาไก่
อ่ะ
นัดมาไก่
เดี๋ยวให้คุณนายเขาเตรียมอะไรไปก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่านัดมาไก่
ไอ้ป่าก็ยังไม่มา
จะเริ่มกี่โมง ไม่นานนี้นะโอเคคุณทำไปก่อนคุณทำไปก่อนทำไปก่อน
ก็คือเปิดร้าน2 ทุ่มปิดร้าน4 ทุ่มนะคะ
ขายชั่วโมงเดียวพอขาย3 ทุ่มเลิกแล้ว
แป๊บเดียวหมด
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับร้านป่าอันนี้
ร้านป่า
ร้านเมื่อกี้ร้านนัดไปแล้ว
ร้าน
ค่ะ
นัดไม่ยังไม่มา
ยังไม่มา
นัดไม่มา
อันนี้ร้านป่า
ป่ายังไม่อยู่
ป่าอยู่ไหนฮะ ป่ายังไม่มา แต่ว่า product เขา run แล้วมังทอก
ผมกินแล้วผมซื้อกินแล้วด้วย
มังทอก ดีไหม
อร่อยอร่อย
มังทอกแล้วอ๋อนี่เมื่อกี้เห็นคนซื้อไปเต็มเลยข้าวโพดชีสจากบ้านนี้นี่เอง
ใช่
อ่าฮะนี่นะแต่ว่าผู้ประกอบการเจ้าของร้าน2คน
ยังไม่มา
ยังไม่มาเราปล่อยกิจการเขา run flow ไปก่อน flow run ไปก่อนนะ
ไปพี่ติว
ตรงนี้นี่คือมันเป็นแบบว่าย่านที่เดินสนุกมากนะแล้วก็เพื่อเป็นการจบเทปนี้อย่างอิ่มเอม กูพามึงไปกินคั่วไก่ทาโร่ดีกว่า
โอเค
เป็นร้านที่กินมานานมากร้านนี้ชอบมาก
เดี๋ยวพาไปกดหอยปานีด้วย
ไปตานีเลย
เดี๋ยวไปกดหอยปานี
หอยปลานี
หอยปานี น้อย
นี่เลยถึงแล้วเจ๊ฝน
อ๋อพวกไก่
คั่วไก่ทาโร่อันนี้ โอ้โห สวัสดีครับ ไม่ได้มานานไม่ได้มานาน ครับผม เหมือนเดิมเสมอครับเอาเดี๋ยววันนี้เรา กินกันดีกว่าซะหน่อย ผมทาโร่ทะเลครับ นี่ ทาโร่
ฮัลโหลเหรอ
กรอบ
ทาโร่
เซนฮัลโหล
เส้นทาโร่
อันนี้อะไรฮะทาโร่กับกรอบๆเอางี้เนี่ยฮะเออ
ทาโร่
งั้นสองคนนี้
คั่วไก่ที่นี่แม่งคืออันดับหนึ่ง
พี่เจเอาไหมพี่โบ๊ทเอาไหม
กินมาเป็น10 ปีแล้ว อร่อยจริงแล้วต้มเลือดหมูบ้านนี้ก็อร่อยมากทาโร่ทะเล2ดิวไหม3พีเคทาโร่
กินด้วยกันไง
แค่เรื่องกินยังไปบังคับจิตใจเขาอีก บอกเลยว่าเฟี้ยวตรงเนี้ย เนี่ยเฟี้ยวจริงครับแล้วคนมีคำถามว่า บางทีไปใช้เส้นทาโร่แบบทาโร่ไม่จริงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มากินเนี่ยลังทาโร่เขาจริงๆอ่ะ
เอาเหรอ
หลังร้านเนี่ยลังทาโร่เยอะมาก
จริงเหรอ
ทาโร่คือทาโร่ไม่ใช่มาแบบโปรตีนจากเนื้อปลาไม่ใช่
นี่หมดครบแล้วเหรออ่าลืมก็คือ
นี่นะแล้วเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่ชื่อเจ๊ฝนเพราะว่าเขาเป็นร้านอะไรไม่รู้โภชนะ แต่ว่า search เจ๊ฝนไปคือเอาจริงเรากินทาโร่ปกติมันก็อร่อยดีเพราะทาโร่ปรุงเลย โอ้โหตัดพริกใช่ไหมมันต้องกินกับซอสพริกสิวะ
เออว่า
เออใช่
นี่
ลื
คั่วไก่ต้องกินอันนี้
ม
ซอสพริกซะหน่อยติดแบบหวานเปรี้ยวหน่อย
เนี่ยซอสแล้วก็พริก
อร่อยเหมือนเดิม
อืม แล้วอันนี้หมี่ปลาหมึกกรอบผมชอบมากนะครับ
ส่วนถ้าเมื่อก่อน มาบางวันถ้าไม่อยากกินทาโร่
อืม
กูก็สั่งคั่วหมึกกรอบเส้นใหญ่เส้นใหญ่กับหมึกกรอบ
อืม
จบ โอเค ผมนี่จะคัดก่อนเพราะว่าจะให้ พี่เคนะครับหันไปชิม ทาโร่ทะเลก่อน นะครับ
เออ
อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วก็นี่ซื้อกลับไปฝากบ้านโอเคโนะด้วยแล้วก็บ้านอะไรโอมีด้วย
โอมี
นะครับ
ออนมีนิวยูค่ะ
โอมี
อร่อยมากๆเหมือนเดิมเสมอนะครับคั่วทาโร่ที่นี่ผมชอบจริง สวัสดีครับ ครับผม อร่อยสดชื่นเหมือนเดิม